เก๊กๆอย่างนั้นเลยนะนั่นออก
อันนี้คิดออก
เออถ้าดังเก๊กๆมันออก อันนี้เข้าอันนี้สั้น
นั่นแหละจะเอาเข้า
อ่ะให้สั้นลงบ่
ใช่
สั้นลงก็เอาอันนี้ดันอันนี้ออกหน่อย นั่นแหละตัวนั้นน่ะมันติดพอพอแล้วใส่ดู
ไหน อ๋อเมื่อกี้ผมเอาออกเยอะอยู่
เออ เอาอะไรกั้นอันนั้นออกก่อนดิไอ้ไอ้แผ่นไอ้รองมันอ่ะ
ไหน
เนี่ยแผ่นเนี้ย เอาตรงแบนดันไว้ก่อนดิเออแล้วงัดลงมา จับสองมือเนี่ยจะได้ออกง่ายหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลัวมันไม่พอดีเดี๋ยวอุดไว้กินก่อน
บอ
แป๊บนึง
ไม่ต้องเอาสูตรใครหรอกเอาสูตรเราเลย ตรงแบนมาตัวเล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น เอา จับสองมือดิมันจะช้านั่นไหนง่ายจะตายเห็นไหมมาแล้วเนาะ ก็บังอยู่มองเห็น เออมาแล้วเนาะเอา พอมั้ง ลองใส่จานดูก่อน ใส่จากข้างล่างเข้าไปเออ
โอ้ยาง
เข้าไหม
ยาง
แล้วไปทางออกเยอะทำไมวะ เอาออกอีกวะ
ยัง เยอะเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวนะ อืม เอาให้หมดเลยมาเริ่มใหม่
เดี๋ยวมันนิดเดียวเอง
เออเริ่มไป เรื่อยๆเรื่อยๆหลุด อืม วางสปริงหลุดนะแก้ยาก
อืมน่าจะได้แล้วมั้ง
ยังเอาตั้งไว้ลองใส่จานดู จบหลักสูตรแล้ว อืม
โอ้หลวมไป
รวม รวมใช่ไหมลองโยกซ้ายขวาดูดิ ไม่ดึงออกมาก่อนโยกซ้ายโยกขวา รวม คันตั้งใหม่ประมาณสักสามเกลียวสี่เกลียว จับสองมือ
ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าอย่างนั้นอย่างนั้นมันจะออกต้องเอาตรงกลางเออพอลองก่อน
ยังหลวมอยู่
อีกประมาณสี่เกลียวอีก พอ
ยังยังหลวมอยู่
รวมอีกวะ
ยังหลวมอยู่
เอาอีกวะ เอาจานวางลงก่อนดิ
ได้ไหม
อืมเอาใส่ไป
หลวม เอ๊ะทำไมมันเยอะจัง
เอาไม่รู้มันตั้งไงเมื่อกี้ เมื่อกี้เสือกไม่เข้าพอก่อนเดี๋ยว อันนี้เข้าไหมเอาแล้วเนาะ
เขาล็อกหมดละ
ข้างล่าง
เขาล็อกหมดละ
ตีนี้ขึ้นหน่อยดิตีนี้
อ๋อ
เอาใส่ไปเอาแล้ว
อันเนี้ย
อืมข้างล่างใส่ข้างล่างเข้าก่อน พอหมุนหา ครึ่งเดียวครึ่งเดียวพอโยกซ้ายขวา ยังหลวมดึงถอดออกมา ถอดออกมา จะตั้งศูนย์เลย
ก็พอดีนะไม่ใช่เหรอ
ยางอีกให้ให้เกือบแน่นเลยอ่ะ เออพอใส่ใส่ไปครึ่งเดียวก่อน เคาะเข้าไป ล่าง เคาะตัวล่างก่อนนั่นแหละล่างล่างล่างตัวล่างแม่นแล้ว ตัวบนอีก อ๋อหมุนหาเลยหมุน เคาะไปครึ่งเดียวนะ พอพอโยกซ้ายโยกขวาดู ถอดออกมา อีกอีกสองเกลียวสามเกลียวให้มันให้มันแน่นเลยให้มันเกือบแน่นเลย อย่างนี้หลวม
อืมแน่นนะเนี่ย
ยังไม่แน่นถอดมา สามแก๊กอ่ะ หนึ่ง
นี่นะเอาเกินนะนี่
อีก
ก็บอกสามแก๊กเนาะ
อีกอีกแก๊กหนึ่ง อ๋ออ๋อใส่ข้างล่างเข้าก่อน เคาะข้างบนไปนั่นแหละเคาะเลยงั้นแหละเคาะซ้ายขวา นั่นแหละล่างพอให้ให้เข้าไปครึ่งเดียว หมุนหาเนี่ยหมุนหมุนน็อตหา พอพอเคาะไป เคาะเข้าครึ่งเดียวโยกซ้ายยังรวมอยู่เยอะเลย เยอะอย่างนี้เบรกห่าง อีก ถอดมา โอ้อะไรไม่ถึง อืมใส่ข้างล่างให้เข้าก่อน ดันเข้าไป เคาะข้างนู้นเออ ครึ่งเดียว อ๋อยังหลวมเยอะเลยไปอยู่ฝั่งนู้น ถอดมาถอดออก อืม อืมเอาแม่งไหม้เลยอ่ะใส่ไป เคาะเข้าไป เคาะมันเข้าเลยได้แล้ว ข้างบน นั่นแหละหมุนน็อตหาไม่ต้องหมุนจานนะหมุนน็อตหา หมุนหมุนน็อตล้อหา อ๋อดึงออกเลยว่างโดนนิ้วขาดอ่ะ หมุนดูดิ หมุนหมุนเดินหน้าหมุนไป เออเคาะเคาะเข้าไปแน่นไหม หมุนดิ
นั่น
เออ งัดตรงนี้เอาหน่อยก็ได้ถ้าเงี้ยงัดสักกึ่งก็ได้อยู่แล้วแต่ชอบ ได้ก็